วันนี้เราจะมาลองโคโค่แบบฉบับที่เมืองไทยไม่มี
Original
ใช่ไหม
ใช่ไหมทำไมเราต้องไปกินโคโค่กันวันนี้
เพราะว่าที่ญี่ปุ่นจะมี special หน่อย ถ้าที่ไทยอ่ะจะมีเผ็ดแค่5ระดับถูกป่ะญี่ปุ่นเราเลือกได้ถึง10ระดับเลย
อ๋อ หลายคนไม่รู้ว่าเพชรนี้เป็นเรียกว่าเป็นเจ้าถิ่น
เฮ้ยเพนนี่คือเซียนกะหรี่เลยบอกเลย
เดี๋ยวเสียงแกงกะหรี่แต่ร้าน
อ๋อ
อ๋อ
ประจำ
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
โอเคฮะเราถึงร้านกะหรี่แล้วฮะ
แกงกะหรี่
เฮ้ย20
โอ้
มันเพิ่มระดับแล้ว
แต่ก่อนที่ตอนที่เพ้นอยู่ญี่ปุ่นเนี่ย
มีถึง10
ตอนนี้20
เอาแล
20เอาไห้ม
วเฮ้ย20ผมลองแน่นอน
อ่ะโอเคมีคนลองละ
มีคนลองละอ่ะ
เดี๋ยวผมกินด้วย
ผมโซโล่เลย
ขอชิมได้ไหม
ได้
ขอชิมนะ
โอเค
ขอชิม
50
15ป่ะ
15 no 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 no
อ๋อของมันคือเครื่องเทศข้างในที่มันดูแบบมีอะไรจิ๋วๆอยู่อ่ะ
ซิมเบิง
ซิมเบิ่งสิ
เผ็ดเลยอ่ะ เผ็ดเลยอ่ะผมว่า20ไม่อร่อยอ่ะ
ชิบหาย
<laughs>
โอเคอันนี้เผ็ด8
อ่า
อันนี้เผ็ด5
เดี๋ยวผมชิมเผ็ดระดับ5ก่อน
เผ็ดปะ
ผมว่าเผ็ด5นี่กำลังดีแล้ว
ใช่ใช่
ขอลอง8หน่อย กำลังแซ่บ
แซ่บสำหรับผมกำลังดี
กำลังแซ่บ 15นี่คือเริ่มแบบ คันคอ
ร้อน
คันคอแล้ว
อยากเปิดไหมครับ
ขอชิมหน่อยนะชิมหน่อยว่า
ขอบ้างขอบ้าง
เผ็ด20เป็นยังไง
พริกแม่งมากกว่าแกงกะหรี่
คิดว่าตั้งแต่10ขึ้นไปอ่ะความเผ็ดไม่รู้สึกละรู้สึกแค่ว่ามันคันคอเพิ่มขึ้นกี่ระดับ
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
โอ้
20ครับน้องจะกิน20ครับ
โอ้โห
ยังแค่ยังไม่กิน
แค่เป่าแล้วพริกมันกระเด็นโดนปากอ่ะก็แสบแล้วอ่ะ
ชิบหาย โอ้ยยังเผ็ดอยู่
แค่คำแรกพอไหวเดี๋ยวพอกินไปเรื่อยๆเดี๋ยว
เดี๋ยวรู้เลย
ต้องมีพริกโรยเพิ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เผื่อเผ็ดไม่พอฮะ
นึกว่าดูคลิปลีน่าจังกินของเผ็ดอยู่เลยเนี่ย
ดีนะ เผ็ด22แล้วตอนนี้
มันมีเมนูที่ไม่เหมือนด้วย
แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ตลอดนะไอ้ความเผ็ดเนี่ย
มันก็ได้อีก feel หนึ่ง
มันกินไปแล้วมันก็ค่อยๆแผ่วพอแผ่วถึงระดับที่เรารับได้แล้วเราก็ค่อยกินเติมเข้าไปใหม่อย่างเงี้ยมันพอเลี้ยงไปได้อยู่แต่ว่าด้วยความร้อนของเขาที่เขาทำสดๆด้วยอ่ะบวกกับความเผ็ดมันก็เลย
ขึ้นไปอีก
ไปด้วยกันใช่มันก็ส่งขึ้นไป
สะสมขึ้นไป
ผมกินแค่5 ผมยังเผ็ดเลยอ่ะเอาจริงผม
เล่าร้อนเล่าร้อน
ดอทกินให้หมด
ว่าถ้าใครไม่กินเผ็ดนะ
อีกเนี่ย
ระดับ 5นี่คือเกินแล้วนะตอนนี้คือเหงื่อไหลแล้วนะ
คุณลุงคนนั้น คุณลุงที่เป็นเชฟ จับจ้องดอทอยู่
เออจับจ้องสิพวกลองของมาอีกแล้ว
เออ
ตอนนี้คือทั้งจานไม่เหลือข้าวแล้วอะ เหลือแต่แกงคูณ20น้ำตาไหลปะ
ยังไม่ไหลแต่เหงื่อออก
เออเหงื่อออกจริง
โอ้โห ข้อสรุปของการมาทดลองกินโคโค่ที่ญี่ปุ่นวันนี้นะครับก็คือว่ารสชาติไม่เหมือนเมืองไทยเพราะว่าเขามีระดับเผ็ดที่มันมากกว่าแล้วก็มีเมนูที่อาจจะไม่เหมือนบางเมนูแต่คิดว่าตัว base ค่อนข้างเหมือนนะ base คิดว่าไม่ต่างมาก คุณจะทานไหมเนี่ยฮะ
ต้องเปิดทิ้งก่อนไง
อ๋อล้างล้าง
อ๋อ หมดแล้วล้างไปจนถึงปั๊มน้ำเลยเนี่ย
เออท่อมันน่าจะยาวอยู่ สนิม อันแน่มื้อดึกมื้อดึกหมดนี่คือลดราคาหมดเลยเหรอ
เซ็น หมดที่ลดราคาจ้าถ้าไม่เซลล์
โอ้
ถ้าไม่เซลล์ไม่ซื้อ
<laughs> ไอ้นี่แปลว่าโหเริ่มอยู่ญี่ปุ่นไปแล้วเนี่ย
นี่ถ้าคุณมาตอนแบบพวกประมาณ 2 ทุ่มครึ่งอ่ะคุณจะได้ลด40% เลย
โอ้โห
ใช่แต่คือมันก็แบบเย็นๆหน่อยเราก็ซื้ออะไรที่มันแบบเย็นๆไม่ผ่านความร้อนอะไรอย่างเงี้ยเก็บไว้กินได้
เอาเรื่องจัด อ่า เป็นวิถีคนประหยัด
เฮ้ย
เฮ้ยหนึ่ง
เฮ้ย
นี่คือ
เฮ้ยสองดิสอง สาม สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง
เนี่ย
1 2 3
ยากจัง
4
มีกล้องแล้วเก่งอะดิ
ศูนย์มึงเนี่ย เออเก่งอ่ะ
5
อ่า
1เฮ้ย 2อุ้ยได้2รอบเลยว่ะ3เฮ้ย
ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ย <coughs> 3ได้3แล้ว
คุณเน้นพันสายให้สั้นแล้วก็เล่นด้วย
5 เฮ้ย4แล้วดอทคุณชนะละผมให้ละเป็นผมซื้อกลับแล้วเนี่ย
มีแล้วดิที่บ้านอ่ะ
จริงป่ะ
ใช่
อ้าว อ้าวเขาซ้อมมาตั้งแต่บ้านแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวไม่เกี่ยวโมคะโมคะ
อันนี้ผมมากินร้านอาหารที่ข้างโรงแรมนะครับแล้วเขาก็มีคอลเลกชันอะไรนะพวกการ์ตูนพวก figure ต่างๆที่เขาบอกว่าเขาทำเองนะคือเขาคงเล่นเองทำสีเองพวกนี้แหละ
เออคุณลุงเขามีความแบบ
ชอบของ subculture เขาบอกงี้เขาบอกว่าเขานะดังมากใน YouTube ผมก็บอกกูก็ดังเหมือนกัน
<laughs> โอ้ย
แล้วก็เลยเปิดช่อง YouTube ให้เขาดูเขาบอกอ๋อยอมแพ้ก็ได้
เนี่ย
<laughs> Owner
เออเนี่ย
Okay, what's your name?
โอเค
Akira.
เอาอัน นี้เรา
Thank you. Thank you. Bye bye.
thank you บ๊ายบาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมจองเป็นเดือนแล้วนะตั๋วใบเนี้ยเพราะว่าวันเนี้ยเราจะไปดิสนีย์ซีกันครับเพื่อให้เหมาะสมกับความเป็นดิสนีย์ซีพระเจ้าเลยประทานฝนตก 100% มาให้ครับผม
ตกทั้งวัน
ขอให้มีเรื่องดีในเรื่องร้ายแล้วกันอย่างน้อยก็ขอให้ไอคนที่มันไม่อยากเจอฝนมันก็ทิ้งตั๋วแล้วมันก็ไม่มา
อ๋อต่อคิวน้อย
ใช่วันนี้ขอให้แบบไม่มีคิวเลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่คือรถเมล์สีแท็กซี่ไทยครับ น่ารักนะ เขาเตรียมตัวมาเว้ยผมมีเสื้อกันฝนเว้ย
ยังไม่เตรียมตัวได้ไงพยากรณ์อากาศบอกฝนตก100%
แล้วดูกูนี่ <laughs> ไม่เตรียมอะไรมาเลย
รองเท้ามีรูด้วย
รองเท้ามีรูด้วยโอ้โหน้ำเข้าอย่างง่ายเลยตอนเนี้ย ถึงแล้วครับดิสนีย์ซี ฝนตก ไม่งั้นคนน่าจะเยอะกว่านี้ผมจะบอกให้ว่าชีวิตผมลำบากแค่ไหนคือที่ทุกคนเห็นนี่คือลมมันแรงมาก ถึงแล้วครับเครื่องเล่นที่หนึ่งครับเครื่องเล่นนี้เนี่ยมันจะ อู้ย เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเสียได้เรื่องอยู่แล้วเนี่ยเอ้ย <laughs> เฮ้ยหมุนได้ด้วย เฮ้ยหมุนได้ด้วย ถ้าเขาหมุนอย่างนี้ต่ออีก3 นาทีนะอ้วก <laughs> ตรงนี้เป็นดินแดนใต้ท้องทะเลนะครับก็จะมีเครื่องเล่นประมาณ3อย่างในนี้แต่ว่าคนต่อคิวเยอะมากอ่ะคือเครื่องเล่นหนึ่งน่าจะรอประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ เขาใช้เพลาเดียวนะครับเพลาเดียวหมุนทีนึงมันได้4ม้า4ตัวเลย คนไทยมาเยอะมากครับถึงกับมีธงชาติไทยในนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นพวกของซื้อของต่างๆในนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จบแล้วปิดสนามดิสนีย์ซีแล้วนะครับแล้วฝนก็หยุดตกแล้วนะมาหยุดตกตอนนี้ผมกำลังจะกลับบ้านพอดีเลยอากาศดีมากตอนนี้ ทั้งวันตั้งแต่เช้าอ่ะอากาศเพิ่งมาดีตอน 5% สุดท้าย นี่เป็นตึกใหม่สนามบินสุวรรณภูมิผมจะปิดคลิปทริปนี้ไว้ตรงนี้เลยนะคุณรู้หรือเปล่าว่าสนามบินสุวรรณภูมิตึกใหม่อ่ะเขามีประตูทุกคนแห่งของโดเรมอนด้วยนะจะไปไหนก็ได้มี
เฮ้ยพี่โบ๊ทไปไหนแล้ว
ไปญี่ปุ่นมา
กลับมาอีกรอบ
กลับมาละ